สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมถูกใจสายช่างนะครับ ก็อยู่กับบรรยากาศฝนตกนะครับ คันนี้ก็จะเป็นเวฟร้อยนะครับคันนี้ เวฟร้อยที่ไม่มี U-box นะครับเนี่ย ก็สภาพยับเยินเลยทีเดียวก็ จอดนานแล้วครับ พอดีก็ยันสตาร์ทดูว่าเครื่องยังฟิตอยู่ก็เจ้าของบอกว่า ก็จะทำให้มันติดซะหน่อย ก็ไม่รู้นะว่าต้องทำอะไรบ้างแต่อันดับแรกคือตอนนี้รถ มันล็อกคอเนี่ยตอนนี้แล้วกุญแจหายซะด้วย ล็อกคอกุญแจหาย ถ้าเราจะหักคอก็ได้นะแต่มันจะเกิดความเสียหาย เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะครับผมก็จะพานะครับมาถอด ชุดกุญแจตัวนี้นะครับเอาออกวิธีไหนนะครับไปชมกันเลยครับ มันก็จะเป็นหินเจียผมใช้ใบตัดนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็น สวิตช์ตูดแบบนี้เพื่อนๆจะเห็นไหม มันจะมีเลขศูนย์กับเลขหนึ่งอยู่นะครับ สังเกตที่หินเจียนะครับเวลาเพื่อนๆจะใช้งานนะครับก็มาดูที่ตูดมันนะครับเพื่อนๆ ตรงตูดมันจะมีสัญลักษณ์นะครับคล้ายๆเลขศูนย์กับเลขหนึ่งนะครับ สวิตช์ต้องอยู่ตรงที่ศูนย์ตลอดนะครับ ถ้าหันไปทางเลขหนึ่งนี่คือเครื่องทำงานเลยครับเวลาเสียบปลั๊กก็จะเกิดอันตรายได้นะครับเพราะฉะนั้นก่อนเสียบปลั๊กหินเจียก็ ดูสวิตช์ด้วยนะครับที่เป็นสวิตช์ตูดแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นกุญแจครับที่ผมจะผ่าออกนะครับ เบ้ากุญแจชุดนี้ก็ถ้าจะถอดวิธีง่ายๆก็คือต้อง ยกหัวออกนะครับ ยกหัวออกมาแล้วก็ถึงจะขันน็อตได้นะครับแต่วิธีนี้ ผมชักจะขี้เกียจแล้วนะครับก็ ผ่าดีกว่านะครับไหนๆรถคันนี้ก็ สงสัยนะครับจะไม่ได้ซื้อกุญแจชุดใหม่มาแล้วนะครับก็ ผมคิดว่าก็ต้องต่อตรงนะครับเพราะว่ารถคันนี้ จะเอาไปติดกับพ่วงซาเล้งนะครับ ข้างในมันจะมีน็อตล็อกอยู่สองตัวนะครับก็ต้องยกคอขันน็อตออกครับถึงจะออกได้อันนี้คือ ใช้หินเจียตัดเป็นการทำลายไปเลยดีกว่านะครับ ก็อย่าลืมนะครับ safety นะครับผมจะใช้ หน้ากากเชื่อมนะครับ สวมนะครับป้องกันดวงตานะครับ ก็เปิด มาอย่างนี้นะครับใช้งาน ผมจะผ่านะครับผ่าฝั่งนี้ก่อนครับผ่าเข้าไปแล้วก็ผ่าอีกฝั่งนะก็ยังไงกุญแจเนี่ยถอดปลั๊กออกมานะ ก็ต้องได้ถอดทิ้งอยู่แล้วซื้อใหม่แล้วครับเพราะว่ามันใช้ไม่ได้แล้วกุญแจมันหายออกออกยากเนี่ย ข้างในเป็นอะไรนะครับ แต่เพื่อนๆเวลาเพื่อนๆจะทำนะเนี่ยเราก็จะเจอชุดล็อกข้างในนะครับ เดี๋ยวก็ต้องตัดออกให้หมดเลยครับ เพื่อนๆก่อนจะทำนะ ระวังนะ น้ำมันน้ำน้ำมันที่คาบูตรงนี้หรือว่าสายน้ำมันถ่ายน้ำมันทิ้งออกให้หมดนะครับ เดี๋ยวเกิดประกายไฟรถจะไฟไหม้นะครับ รถคันนี้ รถคันนี้น้ำมันหมดถังแล้วครับ แล้วก็ ไม่มีอะไรนะครับเชื้อเพลิงหายห่วงได้ครับ เวลาเพื่อนๆทำอ่ะแนะนำให้ถ่ายน้ำมันออกนะครับ ถ้าเกิดมีประกายไฟแบบเนี้ยรถคุณอาจจะไฟไหม้ได้นะครับ ข้างในก็จะเป็นล็อกแบบนี้เห็นไหม อย่างเงี้ย เห็นไหมเนี่ยมันอาศัยกุญแจในการเปิดปิด มันพังแล้วเดี๋ยวก็ ตรงนี้มันแข็งหน่อยนะเนี่ยเดี๋ยวก็ ตัดทิ้งไปเลยนะครับ ครับก็จะเป็นแบบนี้นะ ข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้จะเป็นลูกเบี้ยวนะครับเนี่ยสำหรับการล็อกคอ ถ้าหากว่าผมทำลายตรงนี้เพิ่มนะครับเนี่ย ลูกเบี้ยวตรงสลักล็อกคอทำลายออกมาได้มันก็ คอรถก็จะอิสระครับตอนนี้มันยังล็อกอยู่เดี๋ยวผมก็จะทำการตัดตรงนี้อีกนิดนึง ก็ตัดล้วนๆครับคลิปนี้ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับทำลายไปเรื่อยๆครับเนี่ย ตอนนี้เดือย เดือยที่ตูดสลักครับหลุดออกมาแล้วครับตอนนี้ผมจะ ทำการ งัดเอาไขควงงัดข้างในหรือเปล่า ว่ามันจะได้ไหม ตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นสลักอยู่สีขาวที่เป็นแท่งกลมๆออกมาข้างในเนี่ยเห็นไหม มันเป็นล็อกคออยู่เนี่ยมัน มันล็อกไม่มันปลดล็อกไม่ได้นะครับเพราะว่า ต้องทำให้สลักตรงนี้ยุบเข้าไปข้างในนะครับ มันถึงจะ เนี่ยมันถึงจะ ปลดล็อกคอได้นะครับเนี่ยสลักตัวเนี่ยเดี๋ยวผมซูมให้ดู เราก็จะเห็นแล้วไหมสลักวงกลมข้างใน หาอะไรงัดดูได้หรือเปล่า ได้นะครับเนี่ยมันจะถอยเราออกมา เนี่ยตอนนี้สลักถอยออกมาแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวผมมาคิมจับให้ดู สลักถอยออกมาแล้วนะตัวเนี้ย เห็นไหม นี่ไงเห็นไหมไอ้กระบอกวงกลมเนี่ย มันแทงเข้าไปข้างในเพื่อเป็นสลักล็อกคอนะครับจากนั้นถ้ามันออกแล้วเนี่ย คอมันก็ ปลดล็อกได้แล้วเห็นไหมเพื่อนๆ โอเคนะครับตัวนี้ปลดล็อกคอได้แล้วก็ต้องทำลายแบบนี้แหละ วิธีแบบโหดๆหน่อย ก็เทคนิคก็ไม่มีนะครับผ่าจนยับอะผ่าจน เห็นรูข้างในเห็นไหมเนี่ยรูข้างในตัวนี้เมื่อสลักเมื่อกี้ยัดเข้าไปมันก็จะล็อกคอได้นะครับ แต่ในเมื่อจะล็อกคอต้องหันรถไปทางซ้ายนะเนี่ยถึงจะล็อกคอได้ตามมาตรฐานของมันนะครับ แบบนี้ก็ ปลดล็อกคอได้แล้วครับ ถ้าจะปล่อยอันนี้ไว้อย่างนี้ก็เกรงว่าจะอันตรายนะครับเดี๋ยวต้อง ทำลายออกนะครับเนี่ย หลุดออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆ เห็นไหม พังยับเยินแหละ หลังจากที่ได้สกัดยกใหญ่นะครับชิ้นล่างก็หลุดไปแล้วนะครับที่เหลือก็จะเป็น เหลือข้างบนอีกนิดหน่อยนะครับติ่งนี้เนี่ยก็ไม่แยกครับหินเจียปัดทิ้งดึงเลยได้เลยนะครับ ก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็อีกอันก็สกัดทิ้งไปได้เลยนะครับ หลังจากที่ออกได้นะครับมันจะมียูรูอยู่สามรูนะครับ อันนี้จะเป็นรูร้อยน็อตนะครับสำหรับเวฟร้อยนะครับอันนี้จะเป็นรูสลักนะครับ เหลือก็เป็นแบบนี้เดี๋ยวแค่นี้แหละ เนี่ยไม่มีกุญแจแล้วจะสตาร์ทรถยังไงต่อไปนะครับก็ต้องรอชมติดตามกันต่อไปนะครับในส่วนของคลิปนี้ก็จะเป็นการทำลายนะครับทำลายกุญแจออกแบบ วิธีการโหดๆหน่อยคือการตัดนะครับ วิธีนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่อาจจะมีพื้นฐานช่างมาแล้วนะครับการใช้หินเจียนะครับเพราะว่าถ้าเป็นช่างมือใหม่นะครับไม่ควรมาทำตรงนี้นะครับเพราะว่า มีความอันตรายสูงมากนะครับเพราะว่าต้องมีอุปกรณ์ safety ด้วยนะครับ ใส่อะไรนะครับอาจจะมีถุงมือก็ได้แต่ที่ผมไม่ได้ใส่ก็คือ ผมจับอีกด้านหนึ่งนะผมจับหินเจียอีกด้านหนึ่ง เนี่ยผมจะจับหินเจียอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ มันจะพอดีครับเวลา ใบแตกหรือสะเก็ดอะไรครับ มันจะไม่โดนมือผมผมถนัดแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะครับ เนี่ย มันก็ save ได้นิดนึงครับ ผมจับแบบเนี้ย แต่ถ้าทางดีก็ใส่ถุงมือด้วย เอาครับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ